วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบแปด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเป็นช่วงเข้าพรรษา การทำความภาคเพียรของพระก็ควรจะใส่ใจ เพราะว่า นอกพรรษา เราก็ ปล่อยปะมาพอสมควร แต่บางท่านบางคนก็ ก็ทำมาโดยสม่ำเสมอ ถ้าหากว่าผู้อย่างนั้นแปลว่าผู้ไม่ประมาท ระลึกถึงความตายของตนของตนเอง เหมือนกับหมาไล่เนื้อ มันไล่ทันเมื่อไหร่มันก็กัดเนื้อ เก้งเนื้อกวาง หมูป่า หมาป่ามันไล่ทัน นี้ก็เหมือนกันพญามัจจุราช ไล่ตามเรามาตลอด แต่เราจะไปชะล่าใจจะไปนอนใจก็ไม่น่าจะถูก ถ้าว่าผู้ไม่ นอนใจแปลว่าตั้งผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเตรียมพร้อม ในการประกอบ สัมมาชีพ หรือว่าสัมมาทิฏฐิ ตั้งความ เห็นให้ถูกต้อง สิ่งที่ เป็นบาปอกุศล สิ่งที่มันจะเนิ่นช้า เราจะไม่ทำ แต่โดยมาก พวกเราบางครั้งบางคราว อยู่ดีมีสุข สนุกสนาน ก็เริ่มลืม ลืมว่าพญามัจจุราช มันไล่ตามมาอยู่มันไม่ไม่ได้ลดละ เราก็ชะล่าใจไป สนุกสนานไปเพลิดเพลินไป ลุ่มหลงไป พอระลึกได้ขึ้นมาโอ้ใช่ พญามัจจุราชตามเรามาอยู่ ก็ระลึกได้ แต่ถึงยังไงอยากจะให้พวกเรา ระลึกไว้อยู่เสมอว่า พญามัจจุราช ความตายหรือว่า ชีวิตของเราสั้นสั้นเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่เราเกิดมา ยมทูตเขาให้เท่าไหร่เราไม่รู้ มันเป็นความลับ <laughs> เป็นความลับของยมทูต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อเรา ไม่รู้เนี่ยเราจะไปนอนใจไม่ได้ ยมทูตเขาให้มา แปดสิบห้าปีนะ หรือว่าแปดสิบปีนะ เราไม่รู้ ชีวิตของเราเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ บางทีอาจจะเจ็ดสิบปีนะ เดี๋ยวนี้ของเราเท่าไหร่ มันหมดไปเท่าไหร่ นี่แหละ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นของใครของเรา ในเมื่อจุดนั้นมาถึงแล้ว เรา อุ่นใจหรือยัง ไม่ใช่ว่าพอจุดนั้นมาถึงแล้วก็ ปะเต๋อปะตาว่าข้าไม่ได้ทำความคุณงามความดีเป็นที่อุ่นใจซะเลย มีแต่มัวเมา เสาะแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพอยู่ตลอด ไม่ได้คิด หาหนทางต่อไปภายภาคหน้า อันนี้ไม่น่าจะถูกนะ แต่ถึงยังไงเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมุ่ง มั่นมุ่งหวังตั้งแต่ประกอบคุณงามความดีสรุปแล้วก็คือให้ไปทั้งสองทางการเสาะแสวงหา เครื่องเลี้ยงชีพเราก็ทำ แล้วก็เสาะแสวงหาทางด้านจิตใจเราก็ทำในยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่น ชั่วโมงหนึ่ง เราประกอบคุณงามความดีเอาบุญกุศลเข้าสู่จิตใจได้ไหม หนึ่งชั่วโมงต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าว่าเราใส่ใจได้หนึ่งชั่วโมงก็นับว่าดีอยู่นะจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแต่ถ้าว่า วันทั้งวัน อาทิตย์ทั้งอาทิตย์เดือนทั้งเดือนปีทั้งปี ไม่ได้คิดประกอบคุณงามความดีมีแต่คิด เสาะแสวงหาแต่ปัจจัยสี่ เลี้ยงชีพหาเงินหาทอง หาความมั่งมีหาความร่ำรวย มาสู่ตนเท่านั้น อันนั้นแปลว่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป ไม่ได้เสาะแสวงหา บุญกุศลเข้าสู่จิตใจ ไม่น่าจะถูก ทั้งชีวิตชีวิตทั้งชีวิตปีทั้งปีเดือนทั้งเดือนวันทั้งวัน ไม่ได้คิดประกอบคุณงามความดีเสียเลย อันนี้ไม่น่าจะถูกนะตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะตามคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านให้มองตนเอง ว่า วันหนึ่ง เราได้ประกอบคุณงามความดีกี่นาที ได้ไหว้พระ สวดมนต์ แล้วก็นั่งภาวนา แล้ววันนี้ได้ประกอบคุณงามความดีดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือว่าทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร ทำคุณูปการให้กับ คนอื่นอย่างไรในวันนี้ สิ่งเหล่านี้ก็ให้พวกเรา คิดเหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็ตามนะการที่จะทำคุณูปการให้คนอื่น ก็จริงอยู่แต่บางทีเราทำเพื่อ หวังเงิน หวังทุนหวังเงินนะ การสิ่งที่ตอบแทน อันนั้นก็แปลว่าเราหวังตอบแทนมันก็ เหมาะสมกันกับการเงินที่เราทำงาน แต่สิ่งที่เราทำไปแล้วนะ เราไม่ได้หวังเงินเราหวังบุญกุศล หวังเพื่อ คุณคุณูปการ ทำ สนับสนุนเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อพระคุณของผู้มีอุปการะคุณสำหรับเรา อันนั้นจึงจะเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าหากว่าพวกเรา การทำงานของเราเนี่ยเราก็ทำเพื่อประเทศชาติแต่ตามไม่จริงถ้าเพื่อประเทศชาติ เราก็ได้เงินอันนี้เป็นการตอบแทนแต่ถึงยังไง ในการทำงานนั้นเราจะต้องทำให้ดีที่สุด อีกต่างหากจุดนั้นก็คือเป็นคุณงามความดีของเราอีกเหมือนกัน เป็นคุณธรรมในจิตใจของพวกเราอีก ซ้อนกันกับ ทุนซ้อนกันกับเงิน ถึงจะรับเงินก็จริงอยู่แต่ข้าพเจ้า ไม่ได้ ทำสิ่งไหนที่ให้เสียหาย ต่อประเทศชาติต่อบ้านเมืองต่อชุมชน ข้าพเจ้าซื่อสัตย์สุจริตในการทำการทำงาน อันนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเข้าสู่จิตใจในส่วนหนึ่งเราระลึกขึ้นมาเมื่อไหร่ใจของเราก็สบาย มีความสุขใจลึกๆนะ แต่ถ้าว่าจิตใจของเรา ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ทำงานไปด้วยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ ทำจิตให้ทำให้จิตใจของเรา ไม่โปร่งใสไม่ใสสะอาด จิตใจของเรามืดมัว ในจิตใจลึกๆระลึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เออเราเอารัดเอาเปรียบ ชุมชนสังคมเอารัดเอาเปรียบราชการ เอารัดเอาเปรียบ เออที่เราหน้าที่การงานของเรา เรา ระลึกขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็ไม่สบายใจนั่นแหละจุดนั้นแหละความว่าไม่สบายใจจุดนั่นแหละเรียกว่าอาบาปอกุศล ในจิตใจของเรา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ สรุปแล้วก็คือให้เป็นคนดี ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน อันนั้นก็คือการสแสวงหาทรัพย์ แต่ทางด้านจิตใจ ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว วันหยุดราชการวันเสาร์วันอาทิตย์วันพระ พวกเราจะประกอบคุณงามความดีได้ไหมเจ็ดวันครั้งหนึ่ง แล้วก็ไหว้พระแล้วก็นั่งภาวนาอยากจะให้เน้นเรื่องภาวนาเนี่ยนะ หลวงตามหาบัวท่านว่า วันละสิบนาทีได้ไหม ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นนะ ถ้าหากว่าสิบนาทีก็ยังไม่ได้ ก็แสดงว่ากิเลส โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ เอาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีของเราเอาไปกินหมดกิเลสเอาไปกินหมด ถ้าหากว่าเรายังแย่งชิงมาได้เอาเถอะข้าพเจ้าจะเป็นเอกเทศ จะไม่ให้จิตใจปุงฟุ้งไปทางอื่นจะกำหนดพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับพุทโธนะสักสิบนาที อย่างนี้มันก็ยังเป็นเป็นบุญเป็นกุศลเข้าสู่จิตใจ พอต่อไปเรา รู้คุณค่าเห็นคุณค่ามันก็ขยายขึ้นไปยี่สิบนาที มากขึ้นไปกว่านั้นก็สามสิบนาทีวันละหนึ่งชั่วโมง พอเรามีอายุขึ้นมาเราก็ต่อสืบเนื่องไปวันหนึ่งหลายครั้ง นั่งละครั้งละสามสิบนาทีครั้งละหนึ่งชั่วโมง วันหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ได้สักสี่ชั่วโมง ก็ยังดีนะ สิ่งเหล่านี้แหละ อันนี้ก็คือการประประกอบคุณงามความดีตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะว่าชีวิตของเราเหมือนหมาไล่เนื้ออย่างที่ว่านะพญามัจจุราช ไล่ไล่ ติดตามมันอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อถึงคราวมาแล้วนะทุกคนก็ถึงจุดจบ ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้แต่พูดทางนี้ทางนั้น เรามาหาพระเหมือนกับพระเอาความตายมาขู่กัน เพื่อจะต้องการให้ศรัทธาญาติโยม ทำบุญทำทาน กับวัดวาศาสนากับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ หลวงพ่อเองก็เตือนหลวงพ่อเหมือนกัน อย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะหลวงพ่ออินนะ เตือนกันทุกคนเพราะเราเป็นพุทธบริษัทพุทธบริษัทสี่ เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า ต้องกล่าวเตือนกัน เออเหมือนกับเราอยู่เป็นฝูงเป็นหมู่เป็นคณะ มีอะไรอันตรายเข้ามาในกลุ่มในหมู่ในคณะ เออเราก็ต้องเตือนกันเอ้ยอันตรายนะเออถ้าเป็นนกก็เหยี่ยวมานะ หรือว่าโจรผู้ร้ายเข้าบ้านนะ เหล่านี้เป็นต้นเพราะเราอยู่ด้วยกันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องเตือนกันว่านี่นะ พญามัจจุราชจะเข้ามานะพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ ให้เตรียมพร้อมไว้นะ <coughs> ประกอบคุณงามความดีนะ ในเมื่อถึงคราวแล้วพวกเราจะไม่เสียใจเมื่อภายหลัง เราเกิดมาทั้งทีจีพุทธวิทย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ศึกษาธรรมะธรรมคำสอนของพุทธ ชาตินี้เป็นชาติที่ไม่เปล่าประโยชน์ เป็นชาติที่เราได้ศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษา ท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะให้ศึกษาจุดนี้นะ ให้ติดตามนะ ตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ สิ่งที่สูญคืออะไรคือร่างกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่สูญแน่ตายแน่เผาไฟทิ้งแน่ แต่ตัวนามธรรมคือจิตใจในจุดนั้นพวกเราต้องศึกษาจริงไหม ในขณะที่เรานอนเราหลับเราฝันหรือว่า นั่งสมาธิเนี่ย ถึงจะหลับฝันก็เถอะมันยังเบอเบอยังเลือนลางนะ แต่เมื่อเราจิตใจของเราเป็นสมาธิจิตใจเน่ง พอกำหนดลมหายใจเข้าจิตใจสงบนะ พอจิตใจสงบเน่ง จิตใจที่เป็นอัปปนาสมาธินะจิตใจที่สงบ อย่างแนบนิ่ง เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง กายกับใจใจกับกายเนี่ยมันคนละอันกันคนละส่วนกันเป็นคนละเรื่องกัน มันแยกกันเหมือนน้ำกับน้ำมันลักษณะอย่างนั้นแหละชัดเจน หลวงพ่อก็เลยเปรียบเทียบว่าโซเฟอร์กับรถอย่างนั้นอ่ะ โซเฟอร์กับรถ รถกับโซเฟอร์ลักษณะอย่างนั้นแหละ ถ้าว่าจิตใจสงบนะแต่จิตใจยังไม่สงบนะมันจะแยกไม่ออกนะพวกเรานะ มันจะเบอร์เบอร์มันไม่รู้จิตใจของเรามันอยู่อยู่ที่ไหน อยู่ที่สมองหรืออยู่ที่หัวใจหรืออยู่ที่ไหนมันแยกไม่ออกทั้งหมด แต่พอจิตใจรวมสงบลงไปแล้วมันจะแยกออกอยู่ที่หัวใจเลยอยู่ที่ใจอยู่ในท่ามกลางอกเราเลยเห็นได้ชัดเลย กายกับใจใจกับกาย นี่แหละ ตัวนี่แหละตัวใจนี่แหละจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่เป็นไปได้ทั้งหมดตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่าถ้าใครทำกรรมอันไหนไว้ ทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้ กรรมไม่ดีจะเข้าตามสนองจะเป็นผู้พานำเป็นพาหนะเป็นผู้พานำ ไปเสวยความทุกข์ ในภพภูมิต่อไป ในเมื่อเราทำความดีประกอบคุณงามความดีบุญกุศล จะเป็นผู้พานำเราไปสู่สุคติ ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาอินทร์พรหม ถ้าเราชำระใจได้แล้ว เราก็เข้าสู่นิพพาน จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก นี่แหละอันนี้คือแนวแถวของพุทธะที่ท่านได้ไปค้นคว้าศึกษา จากนั้นก็ได้ตราเป็นพระธรรมคำสอนออกมาเรียกว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายก็ได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ออกมานำมาปฏิบัติ ในเมื่อปฏิบัติแล้วเห็นจริงด้วยใช่จริงแน่นอน ที่เราปฏิบัติแล้วถ้าจิตใจรวมเป็นสมาธิแล้ว ให้เป็นอย่างดังที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสที่ท่านได้สอนที่ท่านได้บอกได้กล่าวในตำราจริง ท่านเชื่อมั่นในจากนั้นแล้วท่านก็ได้นำ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาประกาศออกมาบอกกล่าวต่อๆกันมา แต่เมื่อเมื่อพวกเราได้ยินแล้วเราจะไปเชื่อทีเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเชื่อไว้ดีกว่านะเพราะเรายังทำไม่ถึง แต่ที่ยังไงก็ตามพยายามทำเมื่อเมื่อทำแล้วนะ มันจะบอกบ่งบอก ในเมื่อเราทำได้แล้ว ถูกต้องแล้ว สำเร็จเห็นมรรคเห็นผลในจุดนั้นแล้วจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบแล้วอืมจริง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวจริง ยอมรับ ด้วยใจของพวกเรา ด้วยการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานี่แหละ การยอมรับพระธรรมคำสอนหรือยอมรับ ในภาค ภาวนาภาคปฏิบัติมันยอมรับทางอยู่ในจิตใจนะคณะสัตยาญาติโยม พระเณรลูกหลานนะจิตใจของของเราเนี่ยยอมรับนะ ไม่ใช่ยอมรับปิดเชื่อแบบสมองเฉยๆ ถ้าเชื่อแบบสมองเฉยๆเนี่ยเขาจูงไปทางไหน ก็จูงไปบางที มีคนมีวาทะที่เหนือกว่า มาเปลี่ยนสมองเราแล้วก็เป๋ไปตามที่เขาแนะนำบอกกล่าว เพราะมันไม่ลึกถึงด้านจิตใจ ถ้าว่าพวกเราลึกลึกถึงด้านจิตใจจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบจิตใจเน่งเป็นอัปปนาสมาธิแล้ว แปลว่าถอนไม่ขึ้นถึงจะพูดยังไงไม่ใช่แหละ เเมื่อเราภาวนาไปแล้วเราเห็นได้ชัดในความรู้สึกของเรานะ กายกับใจกายใจกับกายนี่ ตัวนี้แหละตัวจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆอย่างที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนจริง นี่แหละมันถอนไม่ขึ้นนะในภาคปฏิบัติเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านให้ศึกษาในจุดนี้นะ ไม่ใช่ว่าความเชื่อเฉยๆนะ ความเชื่อเฉยๆเนี่ยทำให้เลือนลางได้นะ ถ้าว่าปฏิบัติเห็นจริงจังแล้วนะ พูดยังไงก็ มันไม่ไม่ไป อย่างเขาบอกว่าจับไฟมันไม่ร้อนหรอก ไฟแดงๆนะ พูดยังไงเราก็ไม่เชื่อ ถ้าเป็นไฟจริงนะ เออมันไฟมันต้องร้อนแน่ๆ พอจับเข้าไปมันก็ร้อนไหม้มือแน่ๆนะ แต่คนอื่นก็บอกว่าไม่ไม่ร้อนหรอก ต้องมี กรรมวิธี เว้นเสียจะมีเป็นอภินิหารจริงๆเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จริงๆแล้วนั้นก็มันต้องเชื่อทางด้านจิตใจอีกเหมือนกัน ที่ว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ท่านมีญาณรัตนะท่านมีอิทธิฤทธิ์ จับไฟ จับอะไร ได้หมดด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่าน ถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาแล้วนะ มันต้องแน่นอนจับไฟมันต้องร้อน นี่แหละอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ การประพฤติปฏิบัติมันมันเชื่อในตนเอง เมื่อทำดีแล้วจะชั่วได้ยังไงเมื่อทำชั่วแล้วจะดีได้อย่างไร มันอยู่ใน จิตใจของพวกเราทุกๆท่านนะถ้าว่าพวกเราประพฤติปฏิบัติแล้วนะ มันจะเชื่อมั่น ในตนเองเป็นอันดับแรกนะ แต่ก่อนที่จะเชื่อมั่นได้ก็จะนำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นนะ นำมาเป็น ตัวอย่างนำมาเป็นแบบฉบับแล้วนำมาประพฤติปฏิบัตินะ มาจากนั้นก็เป็นสมบัติของตนเอง เหมือนกับ เขาครูสอนในโรงเรียนนะนะวิชา ทำไฟฟ้าวิชา ต่างๆนะ แล้วก็เรียนในตำรับตำรา แต่พอเรียนจบแล้วนะพอเรียนเสร็จแล้ว เราก็นำมาปฏิบัติพอนำมาปฏิบัติแล้วนะมันเป็นสมบัติของตนเองนะทีนี้ ไม่ไม่ใช่สมบัติของครูนะครูมีแต่แนะนำสั่งสอนท่านเอง เมื่อนำมาปฏิบัติแล้วนะ เราทำได้แล้วก็เป็นวิชาอาชีพของตนเองนี่แหละรู้ ได้โดยตนเองเพอเผยยัง เออ รู้ยิ่งไปกว่าที่เราเรียนมาอีกต่างหากเพราะเรามีประสบการณ์ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยให้ทำจิตใจให้สงบนะ จะทำยังไงจิตใจจึงสงบนะ ก็ได้เรียนได้สอนได้บอกได้กล่าวกันแล้วนั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายไม่มีทางอื่นนะ และให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเอาให้จริงจังและจริงใจ บังคับให้อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะทดลองดูสิ เราทำงานอย่างอื่นเรายังทำมาพอแรงแล้ว อันนี้เราภาวนาอย่างเนี้ย เอาจริงจัง จากนั้นใจของเราก็สู่ความสงบ เมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วตอนนั้นนะเราจะรู้ได้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิบุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกา ธนวัฏกา สิริวัฏกายสวัฏกา ภลวัฏกาวันนวัฏกา สุขวัฏกา โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโส กาสันตุจุปัฏฐวา อเน กา อันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานัง
ลาภังโส ทิ
ภาคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลั
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต